การก็มาเกื้อหนุนนะแม่ค้าพ่อขาย ที่มาเจือจุนนะขอขอบพระคุณนะที่มาร่วมกัน ทั้งแสงสีเสียงอะไรเรียงสวยงาม ทั้งแสงสีเสียงดูไรเรียงดูสวยงามใครผ่านก็ต้องถามกันนี่ว่างานอะไร งานฟังลูกนิมิต ว่าใช่ไหมนะแม่ประดับไฟ ช่างใหญ่ช่างโต ลูกลูกของพี่สอนเพชรจัดได้งามเสด็จนะยิ่งใหญ่น่าดู คืนพรุ่งนี้ก็บอกให้รู้เชิญว่าโชมตรู จงมาร่วมกัน สี่ไพร มาร่วมงานนี้ ยินดีมารับใช้ท่านนะขอบคุณนะ ขอบคุณนะนะจ๊ะแฟนฉันอุตส่าห์เอารางวัลนะมาให้หน้าเวที ให้มา ตั้งสองพันให้กลับไปสองล้านเลยนะ ท่านนี้และท่านข้างๆไม่มีหรือไร คนดีอีกสักพันสองพัน เท่าไร ก็ไม่ว่าดอก เท่าไร ก็ไม่ว่าดอก เราเย้าหยอกกันเล่นนะท่านขอบคุณพี่ชายเอามาให้อีกโอ้โหไอ้นี่พันใหญ่ว่า ขอบคุณพี่ชายก็เอามาให้เหมือนกันนะขอให้สุขสันต์ ทั้งวันทั้งปี เสียดายเรามาดึกหนอ เสียดายว่าขึ้นเวทีดึกหนอ แม่แม่พ่อ ทั้งน้องทั้งพี่ได้กลับไปบ้านมากมายเต็มที่ เหลือแต่เก้าอี้ นั่งดู ขอบคุณนะที่ท่านยังไม่กลับนะนะครับนะครับขอให้สวยหล่อรู้ วันนี้ ที่ท่านมาดู ขอให้สู้กันอย่างสบาย ที่อยู่กันในคืนนี้ขอให้เป็นเศรษฐี เมืองไทย มาแล้วลูกรอชัยไหล มาแล้วรูปหล่อใจไหลขอบคุณจากใจพ่อขาวบอยคนนี้ แต่งตัวแม่ช่างเท่จริงเนาะ แต่งตัวละแม่ช่างเท่จริงหนอ ดูเขาหล่ออย่างกับสมบัติเมธานี หล่อไหมล่ะใครจะหล่อเกินสมบัติขอบคุณนะนะคะคุณพี่มองซ้ายทีขวาทีจะให้แดนเซอร์ ใช่ไหมนับใหญ่แล้วหนูนับใหญ่แล้วหนูดูดีๆลูกมาเต้นหน้าเวทีอย่าไปเต้นหลังเวทีมังงี้ เออนะ น้องน้องมากันแปดสาว น้องน้องมามาเต้นแปดสาวให้พี่เลือกเอา จะเอาคนไหนดี คนนั้นก็สวยคนนี้เซ็กซี่และมีแต่หุ่นดีๆหน้าตาช่างงามรวบรวมมาคนละเล็ก ละน้อยสักสี่ห้าร้อยหก ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยจะได้ครบครัน นับแล้วมามอบให้ สาวๆนั้นว่านับแล้วมอบให้สาวๆนั้น หนูรับรางวัล ว่ารับรางวัล วัน วันได้คนเท่าไหร่ลูก โอ้ขนาดยี่สิบบาทมันยังเด้งกันขนาดนี้อะ ได้แล้วก็ดีใจยิ่งขอบคุณแทนน้องหญิงนะจ๊ะคุณพี่ คืนนี้ละขอให้โชคดี คืนพรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีให้มีเมียเป็นสตรี ทั้งสองคนนะศิลปินนะยังรออีกหนอมารบกวนแม่พ่อ เดี๋ยวมากันอีกคน วันที่ห้าหกเจ็ดเชิญหน้ามนต์นะพบกันอีกคนที่วัดวังน้ำเย็น ลาไปก่อนแล้วนะ คืนนี้ลาไปก่อนแล้วนะ ขอบคุณท่านจ้า ที่นั่งใจเย็น นั่งรอดูสาวๆเต้นแม่ช่างใจเย็นดูแล้วชื่นอุรา ข ให้โชคดีมีสุข ให้อย่ามีทุกข์กันทุกท่านเลยนะขอบคุณทุกท่านนะที่มีศรัทธามาร่วมงานนี้นะ กันอย่างมากมายไฟประดับ เขาก็มาช่วย ว่าดนตรีเขาก็มาช่วยใช่ไหมอาจารย์ช่วยกันหมดเลยใช่ไหมโอ้ แดนเซอร์เขาก็มาช่วย ว่านักดนตรีเขาก็มาช่วย สีไพร นี่ก็มาช่วย แม่ค้าเขาก็มาช่วยเอ็งช่วยเปล่านะ
โอ้ช่วยทั้งงานเลย
ช่วยทั้งนั้นเลยเนาะ
อ่า
ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะ คืนนี้ละสีไพรอำลา ว่าคืนนี้ละสีไพรอำลา ไว้โอกาสหน้ามาพบกัน อีก
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณเห็นไหมขนาดเหลือแค่นี้ยังปรบมือกันเกลียวกราวขนาดนี้กำลังใจบานเป็นดอกบัวเลยละเว้ย
ครับผม
ถ้าลองตั้งแต่สองทุ่มจะเป็นไงอาจารย์
โอ้โหพึบเลยครับ
ขนาดอยู่แค่นี้ยังได้รางวัลเต็มมือ
โอ้โหไหน
นั่นนะสิ
เสียดายจัง
แต่ทุกคนที่ได้รางวัลเขาก็ให้พิธีกรกันหมด
ใช่ครับใช่
มันก็ต้องอย่างนั้นนั่นแหละ
โอ้แต่แม่
ไม่ต้องหรอกแม่
แม่ใจดีแม่ใจดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องหรอกเก็บไว้แทง
วันนั้นไปงานแม่ให้มาหกพันห้า
เดี๋ยวนับก่อน
อืม แม่แม่
หนึ่งสองสาม
เก็บไปแทงหวยดีกว่าไหม พูดตกใจ
ไอ้นี่ก็พูดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่แทงใจดำก็ให้
ล่ำลือเหลือเกิน
ได้สี่พันสอง
โอ้สี่พันสอง
เออได้สี่พันสอง เนี่ย เราต้องนับให้มันดูมากดูมันเท่มันแท้
อ๋อ ครับผม
ได้ยี่สิบบาทอายเขาตายนักร้องบ้าบอได้รางวัลยี่สิบบาทมันไม่มีศักดิ์มีสี
โอ้
จ้า
มันต้องบอกว่าได้สองพันสี่พัน
สี่พันสอง
ใช่ไหม
จ้า
อาจารย์ได้เท่าไหร่วันนี้ตั้งแต่หัวค่ำอะ
วันนี้ เพิ่งได้มาล้านกว่าเอง
โอ้ไอ้นั่นหนักกว่าอีก
แล้วรู้หรอได้เท่าไหร่
สี่ล้านห้า แม่บอกให้พูดดีๆเข้าไว้
เกท็อปเราอีกอะ โอ้ยเนาะก็ขอให้มีความสุขนะคะ
ครับผม
อ่ะเอาไปแบ่งกันกันละกันเนาะไม่เอาหรอกนะคะเพราะว่าเล็กๆน้อยๆงานที่มาช่วย
โอ้ขอบคุณแม่ครับ ให้นักดนตรีแล้วกันเนาะ
อ่ะอันนั้นตีไปเลย
เออเอานักดนตรีก็ได้มันจะพอกันไหมนะคนละยี่สิบ
เออ
ดูสิ
ยี่สิบนะ
เตรียมถุงไว้รอเลยอะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
จ้า
มาช่วยงานในวันนี้
ก็ เล็กๆน้อยๆนะตั้งใจมาเมื่อเมื่องานตอนเผาก็มากันไปละสองรอบนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
นี่รอบที่สามเดี๋ยววันที่สี่ห้าวันที่ห้าหกเจ็ดมาอีกแล้วสุพรรณเนี่ยเป็นปีอะไรไม่รู้
งานพ่อไวยพจน์
เป็นปีอะไรไม่รู้มาสุพรรณเป็นว่าเล่นเลยเนี่ย
<laughs>
นะ พี่สอนเพชรตายได้สองสามวันพ่อตามไปอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เออทำบุญร้อยวันพี่สอนเพชรอีกไม่กี่วันก็พ่ออีกแล้วแล้วต่อไปจะงานใครวะเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วพอแล้วอ่ะขอบคุณคุณแม่ด้วยอ่า
งานจานป่ะ อาละขอให้มีความสุขโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ตบมือให้แม่สีไพรไทยแท้ครับผม
อ่ะศิลปินคนต่อไปเลยครับ
ประกาศนิดนึงก่อน
อ่ะยาวๆเลย
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนต่อเต่าสองเก้าสามหกกรุงเทพ
รถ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 เขาเอง
มึงไปขยับรถด้วยรถพ่อค้าจะอะไรนะพ่อครัวจะออก
โอเคอ่ะเดี๋ยวประกาศศิลปินพี่ใหญ่
ศิลปินท่านต่อไปครับเป็นศิลปินชายนะครับ อ่าผมกับน้องบิ๊กพันธลิตครับ
เชิญครับ